ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับและก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า Happy การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับและก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับผมครับกับขอคำถามของพี่น้องป้องปายนะครับได้สอบถามหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมานะครับว่าในเดือนกรกฎาคมนี้เห็นควรสิใส่ข้าวพันธุ์ไหนนะครับผมซึ่งมื้อนี้หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรกันนะครับกสิมาเว้าจากับพี่กับน้องนะครับมีพี่น้องป้องปายนะครับหลายๆพื้นที่นะครับเพิ่นก็ได้เกี่ยวข้าวนาปรังในรอบที่2ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีบางพื้นที่ที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับบ่ทันได้เฮ็ดนาปีอยู่นะครับเนื่องจากว่าเรื่องของฟ้าของฝนนะครับตกบ่ดีเพราะบันไดเนาะเอาบัดนี้หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรก็เลยสิมาเว้าจานะครับว่าอยู่ที่แฮปปี้การเกษตรนะครับและก็เครือข่ายของเราตอนนี้นะครับมีพันธุ์ข้าวพันธุ์ไหนบ้างนะครับที่สิให้บริการกับพี่กับน้องนะครับผมนาปีนะครับก็มีคือเก่าเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นกข6ต้นสูงต้นตำรับนะครับจากอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีข้าวน่าน59เบอร์18นะครับหรือว่ากข6เตี้ยพันธุ์ใหม่นะครับและนอกจากนั้นข้าวเจ้านะครับก็ยังมีข้าวเจ้ามะลิดอกข15นะครับแล้วก็มะลิ105นะครับก็ยังมีจำหน่ายเนาะและนอกจากนั้นนะครับให้พี่น้องป้องปายมาเบิ่งกันนะครับสำหรับนาปรังของเราตอนนี้ มีอยู่หลายสายพันธุ์ครับพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียวนะครับบ่ว่าสิเป็นนี่ครับพี่น้องครับกข95ของเรานะครับดกเจ้าพญาครับผม และก็นอกจากนั้นนะครับต้นตำรับครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันใกล้ๆนะครับนั่นก็คือกข49นะครับเป็นพันธุ์ดังเดิมที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้หลายพื้นที่ใส่บริการเนาะและนอกจากนั้นนะครับยังมีกข85นะครับกข85ก็มีนะครับซึ่งเขาก็เสียมาตืมอีกเนาะและนอกจากนั้นนะครับพี่น้องครับเนี่ยยังมีข้าวเหนียวนะครับ
ไปหาครับ
ข้าวเหนียวนาปรังของเรานะครับนั่นก็คือ CP ตอง8นะครับ CP 888นะครับซึ่งเป็นข้าวเหนียว เมล็ดสีขาวที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะและนอกจากนั้นครับพี่น้องครับเรายังมีข้าวกข10นะครับ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวเปลือกเมล็ดสีขาวอีกหนึ่งสายพันธุ์เนาะและนอกจากนั้นยังบ่พอป่ะนี่เห็นแวบๆทางนี้กข22ทางนี้ครับกข22ครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวเปลือกเมล็ดสีแดงที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ
ครับ
นี่คือนะครับจำนวนสายพันธุ์ข้าวของเฮานะครับผมนี่เนาะเพราะนั้นทึกๆนะครับผมสำหรับ
ครับ
แฮปปี้การเกษตรแล้วก็เครือข่ายของเรานะครับผม เอาครับพี่น้องครับท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากสิได้ข้าวสายพันธุ์ไหนนะครับบ่ว่าสิเป็นข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียวบ่ว่าสิเป็นข้าวนาปีหรือว่าข้าวนาปรังนะครับในหลายๆสายพันธุ์ของเฮานอกจากตัวอย่างให้เบิ่งแค่นี้แล้วนะครับเรายังจะมาอีกหลายพ่วงนะครับสำหรับแฮปปี้การเกษตรนะครับและก็เครือข่ายของเรานะครับผม3หมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 5164252 นะครับ แล้วก็ 065 ครับ 0495999 นะครับ เอาครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขอลาพาจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับเด้อเอาพี่น้องมาเอาน้ำกันเด้อบ่หน่อยเลยทีเดียวครับผม